สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะเมล็ดว่านสี่ทิศที่เราเพาะ ขยายพันธุ์กันนะคะ มาดูนะคะ งอกเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นเมล็ดที่เราวางไว้บนขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็น ลูกผสมใบรางนะคะ แม่นะคะ พ่อนะจดไว้หมดแล้วนะคะ งอกดีนะคะ ได้ฝนด้วยนะคะ ยิ่งมาเร็วนะคะ งอกเกือบทุกเมล็ดเลยนะคะ เมล็ดเขาจะดำๆเห็นไหมคะ เนี่ยเมล็ดเขาที่กล้วยให้ดูนะคะ จากคลิปนั้นนะคะ คลิปก่อนที่เราลงไว้ เพาะง่ายนะคะ เมล็ดว่านสี่ทิศ เดี๋ยวเราก็ได้ต้นมามากมายเลยนะคะ จากการที่เรานะคะ ผสมเกสรนี่นะคะ แล้วติด ตั้งท้องมีเมล็ดมาให้เรานะคะ งอกเกือบทุกเม็ดเลยค่ะ เพราะว่าเม็ดที่เราเลือกก็คือเม็ดเต่งๆนะคะ นี่นะคะ มากมายนี่คือ การงอกของเมล็ดว่านสี่ทิศนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นลูน่านะคะ เพาะวันที่ 8 เมษายนนะคะ กี่เดือนแล้วนะ 8 เมษากี่วันละ 8 เมษาวันนี้วันที่เท่าไหร่ 19 เมษายนนะคะ กี่อาทิตย์เอ่ย 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ประมาณเกือบ2อาทิตย์นะคะ งอกแล้ว โห ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเป็นหัวเราค่อยแยกนะคะ นี่กล้วยก็วางแบบ ถี่ๆนะคะ แน่นมากๆ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ ภาชนะอะไรเราก็ใส่เพาะได้หมดนะคะ แต่กล้วยใช้ดินร่วนนะคะ ปนนิดนึงกับขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวสับนะคะ เป็นขุยมะพร้าวที่ หมักไว้นานแล้วนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ นี่งอกเป็นต้นให้เราแล้วนะคะ เม็ดดำๆนะคะ ที่เราวางไว้นี่ นี่นะคะ เม็ดดำๆที่เราวางไว้นะคะ เขางอกแทงออกมา เม็ดแบบนี้นะคะนี่ เม็ดนี้ยังนะคะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็งอกนะคะ ยังเต่งอยู่ นี่เป็นเมล็ดว่านสี่ทิศ จากการที่เรานี่ค่ะผสมขยันผสมดอกนะคะ ใช้สายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ผสมข้ามไปข้ามมานะคะ อันนี้ก็เสร็จ ผึ้งนะ ผึ้งชันโรงพวก แมลงมาตอมเกสรตัวผู้หมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดว่านสี่ทิศจากการที่เราผสมเกสรนะคะ ขยันผสมเกสรนี่ แล้วก็ตั้งท้องมีเมล็ดให้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็ได้ลูกเขามากมายเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกนี้ใหญ่สวยมากๆเลย หัวนี้มาสี่ทิศเลยนะคะ อันนี้ ชูขึ้นมาแล้วนะคะ พร้อมจะรับเกสรตัวผู้แล้วนะคะเดี๋ยวเราใช้ขน เกสรตัวผู้นะคะ ตัวอื่นผสมนะคะ วันนี้มาสี่ทิศเลยนะคะ สีก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ บานก่อนบานหลัง ค่ะใกล้มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะมาผสมเกสรตอนค่ำๆ เดี๋ยวต้องพาเก็บหลบฝนด้วยนะคะ ขยันผสมนะคะ จิ้มๆนะคะ วันที่3นะคะ วันที่3วันที่4ของว่านสี่ทิศการบานของว่านสี่ทิศนะคะ แต้มนิดๆนะคะ แต้มไปบนปลายเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มีเมล็ดให้เรา ถ้าตั้งท้องก็ดี ไม่ตั้งก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ผสมไปนะคะ เราก็จะได้เมล็ด เห็นไหมคะ ฝักหนึ่งได้เมล็ดเยอะมากๆเลยค่ะ ดอกหนึ่งได้เมล็ดเยอะ แล้ว ช่อหนึ่งมีตั้งหลายดอกนะคะ ถ้าเราขยันจิ้มติดทุกดอกนะ โอ้โห เจ๋งไปเลยนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ